ต้องไปงานต่อแล้ว
เจค่ะทำไมมันไกลจังเลยอะ
นี่ใช่คุณจอไหมครับ โอ้โห
ค่ะ
ตัวจริงนี่แม่ผมก็จับมือเลยได้ไหมครับ
โยต้องรีบแล้วครับต้องขอโทษจริงๆนะครับ
เดี๋ยวก่อนครับ
เมื่อกี้อ่ะโรคจิตอะไรก็ไม่รู้อ่ะเจ๊
ไม่เป็นไรเจชอบ อุ้ยสายแล้วลูกจอมคนเขามารอเรากันครบแล้วเนี่ยเราสายแล้วเร็วไปแล้ว
โอ๊ย
ไปครับลูกอย่าบ่นเนาะ
ดีครับ
สวัสดีจอมเป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันนานเลย
อ่ะ ก็นึกว่าใคร เธอนี่เอง
เดี๋ยวนี้ฉันเห็นแกขึ้นปกนิตยสารอะโกอินเตอร์ใหญ่เลยนะ
ขอโทษนะ เธอเรียกใครว่าแกเหรอ พอดีฉันว่าเราอ่ะไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นนะ
สวยครับ ดีครับ
โอ๊ยสักครู่นะคะผู้กำกับแป๊บนึง สวยมากจอมเมื่อกี้หนูทำดีมากนะคะวันนี้หนูเจิดจรัสที่สุดละ โอเคค่ะผู้กำกับถ่ายต่อได้เลยค่ะ
จอมเธอเป็นอะไรหรือเปล่าอะ
เป็นสิ ใครจับฉันมาถ่ายคู่กับเธอเนี่ย ฉันมันระดับซุปตา ต้องมาถ่ายคู่กับนางแบบ ปลายแถวอย่างเธอเนี่ยนะ
เออจอมทำไมเธอพูดแบบเนี้ย
ดีครับ ซับหน้านางแบบนะครับ
ได้ค่ะสักครู่นะคะโอ้ยวันนี้หนูสวยมากเลยลูกจอมหนูทำดีมากเลยค่ะวันนี้
พี่ผู้จัดการคะ จอมไม่ชอบเลยอะที่เขาให้มาถ่ายคู่กับตัวประกอบแบบเนี้ย
โอ้ยตายจริงนางแบบโนเนมนี่เอง ถึงว่าไม่มีออร่าเหรอ เอางี้นะน้องจอม ถ้าหนูไม่ชอบ จัดการมันเลย
จัดการ อ๋อโรส เมื่อกี้ฉันล้อเล่นน่ะจริงๆฉันก็ยังเป็นจอมเพื่อนเธอคนเดิมนี่แหละ
ฉันก็ว่าปกติเธอไม่ใช่คนแบบนี้นี่นาเออแต่เมื่อกี้เธอไลฟ์ได้เหมือนจริงมากเลยนะ
<laughs>
มาถ่ายต่อครับ
อืม
เออโทษนะจอมเธอเกี่ยวกับโปรงฉันอยู่อะ
โอ๊ย sorry นะเดี๋ยวฉันดูให้ละกัน
จอมนี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
โอเคครับ พักได้ เปลี่ยนชุดได้เลย
คนก็รอเนี่ยโอ๊ยแล้วทำไมต้องมารอคุณโลล่าด้วยก็ไม่รู้
เย็นๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะลูกจอม
ช้าก็ช้า จอไม่ชอบเลยอะ
ใจเย็นๆนะคะลูกจอม
นี่ เธออีกแล้วเหรอ ที่นี่มันห้องแต่งตัวของซุปตาไม่ใช่นางแบบกระจอกกระจอกอย่างเธอ ผู้จัดการคะ
ค่ะ
จอมไม่อยากแต่งหน้าร่วมกับนางแบบปลายแถวแบบเนี้ยช่วยจัดการให้ทีนะคะ
ได้เลยค่ะลูกจอม นี่หล่อนไม่ได้ยินอีกเหรอ ห้องนี้มันมีไว้ให้สำหรับคุณจอมเท่านั้น ไม่ได้มีไว้ให้สำหรับนางแบบโนเนมอย่างหล่อน ออกไปซะ
จอม นี่เธอล้อเล่นใช่ไหมอะ ทำไมถึงพูดแบบเนี้ยเราเป็นเพื่อนกันนะ ตั้งแต่ที่ถ่ายแบบเมื่อกี้แล้วอะ
เพื่อนเหรอ เธอช่วยหันไปดูกระจกแล้วดูเงาตัวเองนะ ตอนเนี้ยฉันอยู่สูงเกินกว่าที่จะเป็นเพื่อนเธอได้แล้วนะ
แต่เมื่อก่อนเธอไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะ ทำไมเดี๋ยวนี้เธอเปลี่ยนไปเยอะเลยอะ
คนเราน่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เธอดูอย่างฉันสิ เมื่อก่อนน่ะไม่ว่าฉันจะไปประกวดที่ไหน เมื่อไหร่ ก็เป็นได้แค่รองเธอเสมอไง
จอม ไม่เป็นไรนะจอม ยังมีอีกตั้งหลายเวที แล้วก็ที่สำคัญอะมงกุฎเนี่ยมันวัดค่าอะไรไม่ได้หรอก เพราะว่าสำหรับฉันแล้วอะเธอคือที่หนึ่งเสมอเลยนะ มงกุฎนี้ฉันให้เธอนะ นี่สวยมากๆเลย งั้นเราไปกินหมูกระทะร้านที่เธอชอบกันไหม ฉันไดเอทมานานแล้วอะอยากกินมากๆเลย ไปกันไหม
เออฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่ก้อย
จอบริษัทเขาเลือกได้แล้วนะว่าจะรับนางแบบคนไหนมาถ่ายอ่ะ
จริงเหรอคะ เขาเลือกใครคะพี่
เขาเลือกโรสพี่ดีใจมากเลยโรสเนี่ยเก่งมากเลยนะตั้งเป็นร้อยคนเขาเลือกโรสเลยอ่ะ
แล้วพี่จะมาบอกจอมทำไมคะ
เออคือพี่ติดต่อโรสไม่ได้อ่ะก็เลยอยากจะให้จอ
ยีโรส ไก่อีกแล้ว
อ้าวจอมทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะ
แต่เดี๋ยวเนี้ยเธอเทียบฉันไม่ติดด้วยซ้ำ แล้วนี่ เธอหมดคิวแล้วหรือยังล่ะ จ้างมาถูกๆแบบเนี้ยคงอยู่ได้ไม่ถึงวันหรอกมั้ง
ฉันว่าเธออะรีบกลับไปก่อนดีกว่านะ อยู่ไปก็ขายขี้หน้า เพราะอะไรน่ะเหรอ คนที่จะมาถ่ายแบบวันเนี้ยคือคุณโลล่านางแบบดังที่ต่างประเทศ เขาไม่มีวันเลือกคนอย่างเธอมาถ่ายคู่กับเขาหรอก
อ๋อ แล้วก็นะ ฉันว่าเป็นนางแบบอะสำหรับเธอไม่รุ่งหรอก เธอน่าจะกลับบ้านไปช่วยแม่ขายข้าวแกงนะ แต่ว่าถ้าอยากได้เงินเยอะกว่านี้ อาจจะต้องขาย
นี่ มันก็จริงอย่างที่พวกเธอว่านะ ฉันอะมันคนชั้นต่ำ เทียบคนอย่างพวกเธอไม่ได้เลยด้วยซ้ำแต่ฉันเกิดมาได้รู้จักคนอย่างพวกเธออะมันก็เป็นโชคดี เป็นบุญของชีวิตฉันละ แต่ว่าฉันอะก็จะเจียมตัวนะ คิดว่าคุณโลล่าคงไม่เลือกฉันหรอก แต่ว่า ก็คงไม่เลือกคนอย่างเธอด้วยเหมือนกัน
หล่อนพูดอะไรอ่ะ Are you crazy มากๆเลยนะคะ ตอนเนี้ยคุณจอมเป็นนางแบบที่ดังที่สุดแล้ว you know และที่สำคัญนะคะ คุณโลล่าเขาต่อสายตรงมาหาคุณจอมโดยตรง ว่าอยากร่วมงานกับคุณจอมมากๆ Oh my god ฉันจะบ้าตายกับคนอย่างหล่อน
ไม่เอาค่ะไม่เอาไม่พูดนะคะ คนขี้อิจฉาเนี่ยได้ยินไปอ่ะเดี๋ยวเขาจะอกแตกตายเปล่า
สาวๆพร้อมยังครับ
ๆพอดีเลยค่ะ พี่ต้องจัดการให้จอมนะคะ เพราะว่าจอมไม่อยากแต่งหน้าห้องเดียวกับตัวประกอบ จอมจะแต่งหน้าห้องเดียวกับคุณโรราเท่านั้น
ก็นี่ไงครับคุณโลล่า
ฮะ
ใช่ค่ะ ฉันนี่แหละค่ะ คุณโลล่า พี่คะ โลล่าขอไม่ถ่ายงานกับคุณจอมนะคะ แล้วก็ช่วยพาสองคนนี้ออกไปข้างนอกด้วยค่ะ
คุณลอล่าใจเย็นๆก่อนนะคะลูกจอมมาขอโทษคุณลอล่าแล้ว คุณลอล่าใจเย็นๆก่อนนะคะ
โรสคือหยุด เธอนี่มันเปลี่ยนไวยิ่งกว่ากิ้งก่าเปลี่ยนสีอีกนะ พวกเธอเตรียมตัวหางานใหม่ได้เลย ฉันสามารถทำให้งานทั้งหมดในมือของเธอถูก cancel ไปได้ วงการเนี้ยมันแคบ <laughs> ยิ่งนิสัยวัวลืมตีนแบบเธออยู่ในวงการเนี้ยได้ไม่นานหรอก ออกไป ทั้งคู่เลย ออกไปสิ
ลูกจอม